สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามชมในช่องตักกศิลาโหรา Channel ของเรานะครับผม ผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลาหรือในนามฉายานะหมอดูหน้าโหดครับ มาเจอเจอกันนะครับใกล้ ขอโปรโมทในงานพิธีไหว้ พระราหูกันนะครับผม ไหว้พระราหูนะครับวันที่สิบนะครับ วันที่ วันนี้วันที่สิบนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับที่สิบเอ็ดของกันยานี้นะครับเวลาตีสี่สี่สิบถึงตีสี่ห้าสิบ นะครับจะมีการเปิดเลิกเปิดใช้ไหว้พระราหูที่สถาบันตักกศิลาของเรานะครับและก็ช่วงกลางวันก็จะมีการเปิดดูดวงดูดวงต่างๆนานามีหลากหลายอาจารย์หลากหลายศาสตร์นะครับผมแล้ว ก็ท่านใดที่เป็นคงเป็นแขกเข้ามาในงานก็จะมีการ มีการเขาเรียกเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารอาหารข้าวหวานและน้ำนะครับยาวมาถึงหกโมงถึงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับมีการไหว้ ถวายของดำแปดอย่างไหว้ พระราหูนะครับเป็นวันสิริมงคลช่วยเสริมโชคลงโชคลาภอ่านะขอเรียนเชิญมาณที่นี้นะครับย้ำนะครับงานนี้เราเป็นจัดเป็นครั้งแรกของสถาบันของเราขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมีหลากหลายอาจารย์ที่เชี่ยวชาญหลายศาสตร์ต่างๆมาร่วมงานพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับผม นะครับขอเรียนเชิญครั้งนี้นะครับมาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อครับดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาคือดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งนะครับตามต่อควบคู่กันมาก็คือเลขสามนะครับ อ่าแล้วก็มาอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือเลขหกก็คือดาวศุกร์นะครับสี่ดวงดาวดวงนี้นะครับจับสองตัวเจ็ด สาม หก หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สามหรือสามตัวหรือตัวเดียวก็ได้แล้วสุดแต่ ท่านจะถนัดนะครับเลขนี้ใช้ได้ทุกวันทั้งวันทั้งวันนะครับ แล้ว ทางเราจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางแบบนี้นะครับแล้วก็มีการวางเป็นตัวเลขตัวเลขเป็นจับคู่ให้ท่านสามตัวสองตัวหมดเรียบร้อยเลย นะแล้วก็มีหลากหลายอาจารย์ด้วยนะครับหลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขแบบนี้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับมีสองช่องทางช่องทางแรกคือลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้และ ไลน์ส่วนตัวของผมนะครับทักเข้ามาได้นะครับบอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับ นะครับผม ท่านใดที่ติดตามชมในช่องตักกศิลาโหรา Channel นะช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันตักกศิลาของเราครับวันนี้ผมทันทีภูมิขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม